สวัสดีคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับผมนนท์แล้วก็ยายนะครับ วันนี้เราจะมากินแกง
แกงส้มฟักใส่ปู ใส่กบ
ส้มฟักใส่ปูใส่ไข่กบด้วยนี่คุณผู้ชมนี่เป็นไข่แล้วก็มันคุณผู้ชมนี่ ที่สำคัญคือปูครับคุณผู้ชมเป็นปูนา
แกงส้มฟักออน
ใช่ ใส่ปูนาด้วยแล้ว ปูหายากด้วยคุณผู้ชมทุกวันเนี่ยมีข้าวเหนียวด้วยวันนี้ กินกับข้าวเหนียวคุณผู้ชม แบ่งกินกัน มาครับคุณผู้ชมหาข้าวมาครับ ดูปูตัวใหญ่เลยกล้ามใหญ่เลยคุณผู้ชม อู้ มัน นี่คุณผู้ชม ไม่กล้าเอียงเยอะนะเดี๋ยวมันจะหก
แกงฟัก ฟักออน มัน
มันมาก หัก มันแข็งนะเนี่ยปูนา หากินยากแล้วคุณผู้ชมแถวบ้านผมไม่ค่อยมีแล้ว
อันนี้กบ นี่ไข่กบ
แข็งกึกเลย
นี่ไข่กบอ่ะ
กัดทั้งอย่างนี้เลย
ตัวเมีย ไข่มันเยอะ นี่
แข็งกึกเลย
นี่
มัน มีมันด้วยเนี่ย คุณผู้ชม ปูนา
กินกับน้ำแกง
กล้ามใหญ่คุณผู้ชม เนื้อแบบ ยอด <coughs> ผมจะกัดให้อย่างนี้เลยคุณผู้ชม อุ้ย กัดไม่ได้แข็ง ขอเอา เคาะไม่ได้อีกแข็งอ่ะ เก็บไว้เก็บไว้ มันแข็งอ่ะคุณผู้ชม กำใหญ่มาก กัดไม่ได้เลยแข็ง ดูดเอาครับ มัน มันดูดบ่ออกอ่ะ
กัดแตกเลย
กัดไม่ได้แข็งเดี๋ยวฟันหัก
เอา
โอ้ย เนื้อเดี๋ยวขอเคาะก่อน
แล้วแม่
อุ้ยแตกมาเลยคุณผู้ชม แต่ได้เนื้อมันครับนี่ เนื้อแบบยอด อร่อย มันมาก จับมือเลย เนื้อกระจายเต็มพื้นเลย เศษ กระเด็นเต็มเลย กินค่อนข้างยากนะเนี่ยคุณผู้ชมมันแข็งอ่ะ กัดไม่ค่อยเข้าเลยฟันผมก็ปวดปวดอยู่
กินไข่กบ
นี่คุณผู้ชม
กบนา
อร่อย ชอบกล้ามมันอะเนื้อมันอร่อย อันนี้น่าจะกัดได้ เฮ้ยคุณผู้ชม ฟันแทบหลุด เนื้อ ปู นี่อันนี้ค่อนข้างสวยครับ อร่อยมัน อร่อยอ่ะ
ไข่กบ เรื่องมัน
ชอบน้ำมันอ่ะ มัน ขออีกคำนะคุณผู้ชมอิ่ม อิ่มอิ่มมาก อร่อย
น้องจิ้มกินไข่กบว่ะ
เอาเลยยายเอาเลย
งาม
ผมกินแล้ว
ลำ
นี่มันมาคุณผู้ชมมันเหมือนกันไหม นี่มันจะเป็นแบบเหมือนสมองอะคุณผู้ชมอันนี้อร่อย โอเคครับคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไว้เจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย